สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคย และคลิปในวันนี้ครับ ก็ถึงคราวพระเอกจากผู้กล้าโลกอย่างอิวาตานิ Naofumi เวอร์ชันอัปเกรดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Naofumi เวอร์ชันอัปเกรดตอนนี้เนี่ยมันจะโหดขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับความสามารถที่เปลี่ยนไปของ Naofumi นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ปณิธานไม่ท้อถอยนะครับหากตนเองตั้งท่าเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง 30% จากพลังป้องกันของตนเอง และจะเพิ่ม damage ที่สร้างของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 30% อีกทั้งยังสามารถลด damage ที่ได้รับถึง 40% เลยครับสำหรับความสามารถ sup พวกพ้องเผ่ามนุษย์ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โหดมากเพื่อนๆเท่านั้นยังไม่หมดยังสามารถเพิ่มพลังชีวิตของพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 5% ต่ออัศวินพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับและทุกครั้งที่ตนเองได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูจะมอบสัญลักษณ์แห่งโทสะอันนี้ก็คืออันเดิมนะให้กับตนเอง 1 อัน เก็บได้สูงสุด 6 อัน และจะเพิ่ม damage ที่ตนสร้างจาก skill โจมตีหมู่ 35% ต่อสัญลักษณ์แห่งโทสะที่มี 1 อันได้นะครับก็พูดง่ายๆความสามารถของ Naofumi ตอนนี้นะครับมันสามารถเอาไป buff ทีม comp มนุษย์ได้แบบตึงๆนะทั้งเลือดเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage ที่ได้รับด้วยนะครับแต่คลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้เล่นทีม comp เผ่ามนุษย์เพื่อนๆผมว่ามันธรรมดาไปหน่อยครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาชูโรง Naofumi นะครับโดยทีมที่เราจะใช้กันก็จะเป็นเซตนี้เลยครับจะมีเป็นโกเทอร์เฟสนะครับกล็อกซิเนีย LR Naofumi แล้วก็ sup ตำแหน่ง 4เนี่ยจะใช้เป็นน้องฮอกกับออสโลนะสำหรับตัวละคร Naofumi นะครับจากที่ผมได้ลองเล่นมาผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถจัดทีมได้หลายแบบมากนะก็แน่นอนว่าทีมนี้นะครับเรายังคงอยู่กับทีมสายถึกโดยอาหารที่กินเนี่ยเราจะกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับส่วนตัวละคร sup ก็ตามนี้เลยโกเทอร์เนี่ยผมใช้เป็นลุงเทียนะครับกล็อกซิเนียใช้เป็นโกเทอร์สำหรับกล็อกเนี่ยตอนแรกผมใช้เป็น sariel เขียวเพื่อนๆกะว่าให้ศัตรูเนี่ยติด debuff เยอะขึ้นนะครับแต่จากที่ลองคือผมไปเจอดัตปีใหม่ 2024 เยอะมากนะและการที่เราแปะ debuff ใส่ศัตรูเนี่ยมันจะเป็นการไปเสริมทีมให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นโกเทอร์ support พอนะช่วยเพิ่มอัตราเจาะเกราะนะครับส่วน Naofumi เนี่ยเอาจริงๆผมก็คิดอยู่นะ คือใส่ทามิเอลมันก็ถึกนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะเร่ง damage แล้วเราถึกมากพอจริงๆผมว่ามาเอลใส่มาเอลก็อาจจะ work นะ อ่ะขอเปลี่ยนดีกว่า เอาเป็น Naofumi มาเอลนะครับแล้วก็ กล็อกซิเนียผมใช้เป็นทามิเอลแล้วกัน โอเค ก็มาลองดู setup นี้ก่อนครับ3 2 1ไปครับ โอเคครับมา ก็ทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเล่น combo ได้ดีมากเพื่อนๆเพราะเราสามารถใช้เอกลักษณ์ของโกเทอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับตัวละครเราเนี่ยเผาไม่ซ้ำนะก็เดี๋ยวผม buff Naofumi นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหวดไปก่อน1ใบโอเค นี่ครับเอาจริงการที่เรา buff ยั่วยุ Naofumi เนี่ยมันเป็นอะไรที่สามารถยื้อให้เราได้ค่อนข้างดีนะเพราะตาไหนที่ยั่วยุไม่ขึ้นเนี่ยบอกเลยว่า Naofumi มันจะเล่นค่อนข้างลำบากนะครับการที่มีโกเทอร์มาช่วยเนี่ยมันเหมือนกับเราสามารถยืนได้2 turn แบบชิวๆนะ โอ้โหเราการ์ดเราโคตรดีบอกเลยว่าโคตรดี เดี๋ยวผมว่าผมเก็บ stack อีกสักหน่อยนะครับ โอเคยืนได้อยู่ยืนได้อยู่ เดี๋ยวผมรออีกตาหนึ่ง มาเดี๋ยวผมก็ buff เลยนะครับแล้วก็ taunt ไปอีกรอบหนึ่งเลย แล้วก็หวดเหมือนเดิมครับมา เดี๋ยวตาหน้าเราจะลุยแล้ว คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังเก็บสัญลักษณ์โทสะนะครับให้เยอะที่สุดนะ โอเค อีก2 turn นะครับ เดี๋ยวลองดู ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ ดูศัตรูเขาโดนบล็อกของท่ากอกซิเนียไปด้วยนะ โอ้โหบอกเลยว่าตานี้เล่นสบายมากจริงๆหวดมา ดูครับ <laughs> ขึ้นอดทนเพื่อนๆ แล้วตอนนี้เรามีเท่าไหร่4 stack นะครับเอาจริงคือถึกเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะเพราะว่า Naofumi ไม่ได้รับ damage สัญลักษณ์โทสะเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ไปถ้างั้นเราลุยเลย ผมว่าน่าจะเก็บได้หมดแล้วล่ะแค่เนี้ย พอไหม Dark Curse Burning <laughs> เรียบร้อยครับใบเดียวก็บินแล้วนะ ไปครับปิดเกม เรียบร้อย โอเคครับมารอบนี้โอ้โหเรามาเจอทีม7บาปนะครับเราได้เปิดก่อน จัดไปค่าพลังทีมเราเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสูงนะ ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผม buff Naofumi นะครับแล้วก็เคลียร์1ใบ ของกล็อกซิเนียนะครับเราจะไม่แปะ debuff ศัตรูนะเพราะการแปะ debuff เนี่ยจะไปช่วยเร่ง damage ให้เขานะครับ โอเค ขอให้ตอนนี้ศัตรูเขาหวดมาเยอะๆหน่อยละกันจริงๆ โหดูครับ ลองดู damage นะครับว่า Naofumi มันถึกขนาดไหนเพื่อนๆดู นัดต่อยหลักร้อย
今度は俺の番だ。
ไปครับท่าหมู่ก็ชิวๆทั้งทีมนะครับเลือดแทบไม่ลดนะแต่เราโดนปลดตั้งท่าไปแล้วนะครับ ก็มาเรามี3 stack นะ มันพอไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือเราควรรอตาหน้า ผมว่ารอตาหน้าดีกว่าเดี๋ยวผม buff แบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้โกเทอร์โจมตีไปตัวหนึ่งแล้วกัน โอเค คิดว่าไม่น่าตายหรอกมั้ง
これはどうだ？
โอเคเดี๋ยวตาหน้าเราเอา Naofumi ลุยนะครับโกเทอร์ตายเนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนๆ โอเค มา โอ้โหตาหน้าเราเอ้ยจริงๆผมต้องยั่วยูทิ้งไว้ดิลืมเพราะว่าถ้าเราใช้การ์ดเบิร์น2ใบเนี่ยมันจะโดนลด damage จาก ก๊อกซิเนียนะครับอันนี้พลาดลืมเลย
これはどうだ？
ไม่เป็นไร
とどめだ。
เฮ้ยตายไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโกเทอร์ยืนชิวเลยเพื่อนๆเห็นเปล่าโคตรถึกทีมนี้ โอ้โหแต่ Naofumi ไม่โดนตบเพิ่มไงอ่ะไม่เป็นไรครับมาลุย ยังไงเราก็ไอ้นี่อยู่แล้วผมใช้เบิ้ลแบบนี้เลย ลองดูครับตายไหม นี่ก็แรงอยู่นะ ตายเปล่า Dark Curse Burning เรียบร้อยครับยกแผง
面倒だ。
ไปครับ ส่งแขก เรียบร้อย
すごい面白かったぞ。
โอเคครับมาตาสุดท้ายครับ เราได้เปิดก่อนนะครับเจอทีมฟิโลนะฟิโล ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผม อัพ Naofumi นะครับ buff แล้วก็หวด ลุงเทียไปดอกหนึ่งแล้วกัน แปะพิษไว้นะครับลุงเทียเขาจะได้แบบไม่เหิมเกริมมาก
これはどうだ？
โอเคโลดาวตกเดี๋ยวลองดูว่า damage เท่าไหร่นะครับ โอ้โหแต่การตานี้เราสวยมากเพื่อนๆ buff โกเทอร์ขึ้นสวยมาก เดี๋ยวตาหน้านะครับผมใช้โกเทอร์ buff โกเทอร์ใช่ปะแล้วก็ใช้ buff ขั้น3 boost stat นะครับแล้วก็ Naofumi ปิดเกมเลย รอบนี้เนี่ยขอแค่ศัตรูเนี่ยหวดเข้ามา3 stack นะครับ ขอ3 stack พอโอ้โหวีโร่ทำไมเบาขนาดนี้ลูกขอแรงกว่านี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่2 stack ก็ไม่แย่หรือเปล่า ไปครับ ลุยเลยเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าไหวหรือเปล่านะต้องลอง ไปครับ
これはどうだ？
Boost stat พื้นฐานอีก 20% นะครับ
これはどうだ？
ตายเถอะ Dark Curse Burning เรียบร้อย <laughs> โอ้ my god โคตรแรงนะ แรงโคตรโคตรลาก่อนส่งแขก โอเค
すごい面白かったぞ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปโชว์เทพ Naofumi คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็บอกเลยจากที่ได้ลองเล่นนะครับ โอ้โห Naofumi เป็นตัวละครที่โคตรถึกเพื่อนๆ ถึกแบบไม่รู้จะถึกยังไงนะ ขอแค่เพียง Naofumi ใช้ตั้งท่า damage ที่เข้ามาจากศัตรูเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นอดทนคือสูงมากๆนะ ถ้าเล่นทีมสายถึกแบบนี้นะครับ แต่สิ่งเดียวที่ต้องระวังทีมนี้เนี่ยก็คือการ์ดไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าการ์ด damage หลักใช้ปิดศัตรูได้เนี่ย มันมีเพียงแค่ Naofumi ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。